สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับครูน้อยสุกัญญานะคะ ก็ครูประจำวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในบทที่ 3 เรื่องทศนิยมนะคะ ยังอยู่ในวันนี้จะเรียนในหัวข้อย่อยก็คือ การหารทศนิยมด้วยทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะ การหารทศนิยมด้วยทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าการหารทศนิยมด้วยทศนิยม2ตำแหน่งเนี่ยมันแตกต่างจาก1ตำแหน่งอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ นะคะ จำได้ไหมคะว่ามันยังมี2วิธีเหมือนเดิมนะคะ วิธีที่1ก็คือใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วน ส่วนวิธีที่2ก็คือใช้การตั้งหารนะคะ เวลานักเรียนทำเนี่ยนักเรียนสะดวกแบบไหน นักเรียนชอบแบบไหนนักเรียนเลือกวิธีนั้นไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ10หารด้วย 0.05 นักเรียนจะพบว่าตรงนี้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ นับหลังจุดนะคะ ถ้าเป็น2ตำแหน่ง ส่วนจะเป็นอะไร นะคะ ตัวนี้ไม่เป็นทศนิยม ตัวนี้เป็นจำนวนเต็มจำนวนนับนะคะ ตรงนี้จะมีส่วนเป็น1ใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้ทศนิยม2ตำแหน่งจะมีส่วนเป็นอะไรคะนักเรียน จะมีส่วนเป็น100นั่นเองนะคะ2ตำแหน่งก็คืออยู่หลังจุดอ่ะมันมี2ตัวนะคะ ก็จะเขียนในรูปเศษส่วนได้เศษ10ส่วน1หารด้วยเศษ5ส่วน100นะคะ เวลามันเจออันนี้มันอยู่ในรูปของการหารเศษส่วนใช่ไหมคะ เพราะเป็นเครื่องหมายหารเนาะ นักเรียนจะต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ และทำไมคะ กับเศษส่วนตัวหลังจากเศษ5ส่วน100ก็จะเป็นเศษ100ส่วน5นะคะ เสร็จแล้วให้เรียนมาดูว่าตัวไหนที่มันหารกันได้ลงตัวมันตัดทอนกันได้นะคะ จะทำให้เรียนเวลาคำนวณเนี่ย ตอนตอบเนี่ย มันจะได้จำนวนที่ลดน้อยลงและเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เรามาดูนะคะ เมื่อเราสลับเรียบร้อยแล้ว คู่ที่ตัดทอนกันได้นักเรียนก็คือ5 5เนี่ยนักเรียนจะไปจับคู่กับ10ก็ได้ เพราะว่ามันก็หารลงตัว หรือบางคนไม่จับคู่กับ10แต่เอา5ไปจับคู่กับ100นะคะ หารทั้ง100และหารทั้ง5ก็ได้นะคะ แต่ในกรณีนี้คุณครูเอาไปจับคู่กับ10นะคะ ก็จะได้5 1 5 5 2 10นะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตตัวส่วนค่ะ ตัวส่วนเป็น1ตัวส่วนเป็น1นะคะ เป็น1แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องไปตัดทอนละ ข้างบนเหลือเศษ2ส่วนเศษ2นะคะ เหลือ2เนี่ยคูณกับ100ก็ได้อะไรคะ 200ใช่ไหมคะส่วนข้างล่างส่วนเป็น1 1ส่วน1เราไม่นิยมเขียนก็ตอบอะไรเลย200เลยนะคะข้อนี้ อ่ะเรามาดูอีกตัวอย่างนะคะก็คือแต่ว่ายังเป็นวิธีเดิมนะคะวิธีเดิมก็คือการใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนนะคะมาดูค่ะ ตัวอย่างนะคะ 46.8 หารด้วย 3.12 นะคะ นักเรียนสังเกตตัวหารเนาะตัวหารก็เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ เราก็เปลี่ยนนะคะตัวหน้าเนี่ยเป็นทศนิยม1ตำแหน่งจะมีส่วนเป็นอะไรคะ1ตำแหน่ง มีบางคนงงอยู่ไหมคะเนี่ยว่า1ตำแหน่งเป็นยังไง2ตำแหน่งเป็นยังไงนะคะ1ตำแหน่งก็คือหลังทศนิยมมี1ตัวเนี่ยเรียกว่า1ตำแหน่ง อันนี้หลังทศนิยมมี2ตัวเราก็เรียกว่า2ตำแหน่งนะคะ ทีนี้ถ้า1ตำแหน่งมันจะมีส่วนเป็น10และ2ตำแหน่งจะมีส่วนเป็น100นะคะตอนนี้อยู่ในรูปของการหารเศษส่วนอีกแล้วนักเรียนจะต้องเปลี่ยนหารให้เป็นอะไรคะเป็นคูณใช่ไหมคะแล้วก็กับเศษส่วนตัวหลังนะคะกับเศษส่วนตัวหลังนะคะจาก312ส่วน100กลายเป็น100เศษ100ส่วน312ก็คือสลับกันนั่นเอง สลับเฉพาะตัวหลังนะคะนักเรียนตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมทีนี้เอามาตัดกันนักเรียนสังเกตไหมตัวเลขมันเยอะๆเนาะนักเรียนต้องค่อยๆตัดนะคะคู่แรกที่คุณครูจะจับ นี่10กับ100นะคะ นำแม่10มาหาร10หาร10ได้1 10หาร100ได้10นะคะต่อไป ครูจับคู่นี้ค่ะ นักเรียนมองดูแล้วเลขมันเยอะแต่ว่ามันลงท้ายด้วยเลขคู่ นักเรียนอาจจะนำ2มาหารก็ได้ หรือนำ4มาหารก็ได้คุณครูดูแล้ว4น่าจะหารได้คุณครูก็นำ4มาหารเนาะ หาร312นะคะได้78หาร468ได้117นักเรียนคะคุณครูขอฝากเนาะบางคนยังทำผิดอยู่เลยนะเวลาที่เราจับคู่หารเนี่ยจำนวนนับที่นำมาหารเนี่ยจะต้องเป็นตัวเดียวกันอย่างเช่น312กับ468เนี่ยคุณครูนำ4มาหารทั้งคู่เลยนะคะ แต่มีนักเรียนบางคนอ่ะตัวล่างนะฉันเอา2มาหารนะตัวบนฉันเอา4มาหารแบบนี้ไม่ได้นะคะต้องเป็นจำนวนนับตัวเดียวกันนะคะที่หารได้ลงตัว และต้องหารจับคู่หารเนี่ยจากข้างล่างไปข้างบนจับคู่ไหนก็ได้เฉียงก็ได้หรือตรงๆก็ได้ แต่มันจะต้องหารลงตัวนะคะ และห้ามเอาส่วนกับส่วนเนี่ยมาจับคู่กันหารนะคะไม่ใช่นะคะมันหารกันไม่ได้นะคะเรียนมันเป็นพวกเดียวกันนะ อ่ะต่อไป เราจะหารอะไรดีตอนนี้เหลือ117กับ10 78ก็เรียกว่า78เนี่ยมันจะไปจับคู่กับอะไรได้ลงตัวค่ะ ตรงนี้ถ้าเรานำ2มาหารก็ได้นะเนี่ย เนาะเพราะว่าเป็นเลขคู่ ตรงนี้เอาอะไรมาหารเอ่ยถ้าใครมองออกนะคะ39นะ39เนี่ยจะหารลงตัวเลยนะคะถ้าใครมองออกเนาะ78หารด้วย39ได้2 117หารด้วย39ได้3นะคะ เสร็จแล้วตอนนี้มันได้3ได้10ได้1ได้2นะคะจับคู่เลยค่ะจับคู่อะไรคะ2กับ10นะคะ2กับ10เอาแม่2มาหารนี่แหละ2หาร10ได้5 2หาร2ได้1นะคะข้างบนเหลือ3คูณกับ5 3คูณกับ5ได้15และ1คูณกับ1ได้1ดังนั้นมันเป็นเศษ15ส่วน1นะคะแต่ส่วน1ไม่นิยมเขียนเราจึงตอบอะไรคะ ตอบ15เลยนะคะ นักเรียนคุณครูขอแก้ไขตรงนี้นิดนึงเนาะเนี่ยตรงตอบเนี่ยให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นเลขไทยเนาะคุณครูลืมค่ะขอโทษเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตัวต่อไปนะคะตัวอย่างถัดไปเนี่ยคุณครูจะใช้โจทย์นี้เลยนักเรียน เพราะว่าตรงนี้มันตัดหลายรอบมากเนาะแต่ว่าจะไปใช้เป็นกรณีที่2นะ กรณีที่2คือใช้ตั้งหารแต่ใช้โจทย์เมื่อกี้เลยนะคะ การตั้งหารเนี่ยให้เราดูตัวหลังเนาะ 3.12 เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ถ้าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งเนี่ยจะต้องคูณด้วยอะไรคะ อาจจะต้องคูณด้วย100เพราะฉะนั้นเวลาคูณเนี่ยต้องคูณด้วย100ทั้งตัวหลังและตัวหน้านะคะ ก็จะได้ 4,680 หารด้วย 312 ใครที่จำการคูณไม่ได้ให้เรียนย้อนกลับไปดูป.5 เนาะคลิปก่อนๆนะคะคุณครูเคยทำไว้ให้เนาะ นักเรียนไปดูนะคะหรือไม่เรียนก็ค้นหาใน YouTube นะคะไปดู การคูณทศนิยมป.5 เรียนไปดูได้นะคะ ถ้าเรียนดูนะคะพอหารเนาะเราก็ตั้งหารปกตินั่นแหละนะคะ ไปตั้งหารข้างนอกนะนักเรียนอันนี้คุณครูไม่หารให้ดูเนาะไปตั้งหารยาวอะนะคะ4,680 หารด้วย312นะคะก็จะได้เท่าไหร่คะ15คำตอบเท่ากันกับข้อเมื่อกี้วิธีเมื่อกี้เลยมันเป็นโจทย์เดียวกันนะคะนักเรียนใช้2วิธีเนี่ยคำตอบก็จะต้องได้เหมือนกันนะคะให้นักเรียนเลือกเอาเลือกทำเอานะคะว่านักเรียนจะใช้วิธีไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวอย่างค่ะ 1.75 หารด้วย 0.07 อันนี้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งทั้งคู่เลยนะคะ2ตำแหน่งต้องคูณด้วยอะไรคะ ให้ยึดตัวหลังเป็นหลักนะ2ตำแหน่งต้องคูณด้วย 100นะคะ คูณทั้งหลังแล้วก็หน้านะคะ ก็จะได้ 175 หารด้วย 7 นะคะ นักเรียนก็ไปตั้งหารยาวดูนะ 175 หารด้วย 7 เนี่ย ก็จะได้ 70 ได้ 25 นะคะ เราก็ตอบ 25 เลยนะคะ วิธี การหารทศนิยมด้วยทศนิยมเนี่ยมันมีอยู่ 2 วิธีเนาะนักเรียน มันมีทั้งการใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนก็คือเปลี่ยนทศนิยมที่เขากำหนดมาให้เนี่ยให้เป็นเศษส่วนนะคะ ถ้าเป็น 1 ตำแหน่ง ก็จะมีส่วนเป็น 10 ถ้าเป็น 2 ตำแหน่งก็จะมีส่วนเป็น 100 แล้วก็ใช้วิธีการตัดทอนเอานะคะ แต่ถ้าเป็นการใช้วิธีการตั้งหารนักเรียนก็ต้องดูนะคะ ถ้าเป็น 2 ตำแหน่งเนี่ยถ้าตัวหารเป็น 2 ตำแหน่งเราก็จะคูณด้วย 100 นะคะ ทั้งตัวหน้าและตัวหลังเลย เสร็จแล้วนำมาตั้งหารยาว เป็นอยู่ในรูปจำนวนนับปกติหารยาวแบบนี้เนาะนักเรียนเรียนตั้งแต่ป.3 แล้วแหละนะคะ ยังไงไปทบทวนนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะคุณครูก็ฝากนักเรียนไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย